สวัสดีครับ ผมอู่ช่างเล็กบางบอนนะครับ สำหรับคันนี้นะครับจะวิ่งรุ่น เอฟ ห้า Street รุ่นมือใหม่นะครับกำลังอัพเครื่องครับจาก สองจุดสี่ เป็น สองจุดแปด ขยับเทอร์โบใหม่สเปคที่สมบูรณ์ขึ้นครับผม
แล้วภายนอกครับ
ภายนอกก็เป็นแบบรถบ้านครับรถบ้านใช้งานครับส่วนแล้วก็ลูกค้าก็ชอบแนวตูดห้อยๆนะครับก็จะวิ่งประมาณนี้ครับผม
ครับผมสถิติเดิมครับ
ตอนนั้นที่วิ่งอยู่สนามบุรีรัมย์ล่าสุดนะครับวิ่งอยู่ สิบสาม แปด เจ้าของขับเองครับผม
ครับผม
แล้วก็ชุดเต็ดไม่มีเป็นชุดเฟืองท้ายเดิมหมดเลยครับ
ครั้งนี้เป้าหมายเป็นไงบ้าง
คราวนี้เป้าหมายจะให้ลง อย่างน้อยๆก็ต้องเห็น สิบเอ็ด เหมือนเดิมนะครับแต่อาจจะเท่าไหร่เราก็ค่อยมาลุ้นกันอีกทีครับผม
อ่าเจ้าของขับเองเหมือนเดิม
เจ้าของขับเองเหมือนเดิมครับคันนี้นะครับก็ใช้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ อัพเป็น สองจุดแปด นะครับกล่องหลักเดิมชุดไฟเดิม นะครับปั๊มเดิมแล้วก็กล่องพ่วงเป็นของ Alpha Tech นะครับ Super Storm
จุดเด่นของคันนี้ครับ
จุดเด่นของคันนี้ก็เราก็เน้นให้แรงที่สุดครับ เชิญชวนพี่น้องลูกค้า เอฟ ซี ทุกท่านที่อยู่ฝั่งโซนบุรีรัมย์นะครับไปชมกันได้นะครับที่สนามบุรีรัมย์วันที่ สิบสาม สิบสี่ กันยานี้นะครับฝากร้านอู่ช่างเล็กบางบอนด้วยนะครับ Facebook ช่างเล็กบางบอนเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ ห้า สอง สอง หก สาม ครับ